สำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาฟังคำทำนายกันครับ เริ่มต้นกันด้วยไพ่ใบแรกเลยครับ พระรามกับนางสีดาฮะแสดงว่าตัวตนของตัวคุณในช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องของความรักกับเรื่องของความสัมพันธ์เป็นพิเศษนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนรักหรือคู่รักอย่างเดียวครับอาจจะเป็นเชิงที่เฮ้ยเป็นคนที่คุณแคร์คนในครอบครัวอะไรแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ เป็นไพ่ของการง้อกันนะเนาะเออบางทีเราอาจจะเหมือนแบบได้รับการง้อจากใครบางคนหรือได้ไปง้อใครบางคนอะไรเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ เออช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรารู้สึกติดบ้านมากขึ้นติดเตียงมากขึ้นเตียงอาจจะดูดวิญญาณเราได้ง่ายขึ้นในช่วงนี้เพราะอาจจะเหนื่อยกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ด้วยเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ เป็นไพ่ที่ไม่ได้แย่ต้องระวังความกังวลความขี้น้อยอกน้อยใจของตัวเองเท่านั้นนะครับต่อมาคือเรื่องของการเงินครับไพ่ที่ขึ้นมาเป็นพระเทวฤาษีครับแสดงว่าการเงินส่วนใหญ่นั้นก็เป็นช่วงที่การเงินค่อนข้าง อืมก็จะใช้คำว่า ไม่ไม่ดีไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับพระเทวฤาษีเป็นเรื่องของการประหยัดเห็นไหมครับฤาษีเขาใช้ตังค์ที่ไหนกันนะฮะช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เรา พยายามจะไม่ใช้ตังค์พยายามที่จะเอ้ยแบบ ประหยัดแหละประหยัดประหยัดนะครับแต่ถามว่ารายได้ที่เข้ามามั่นคงไหมก็บอกเลยว่ามีความมั่นคงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยนี่ยังหมายถึงการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดก็ยังมีเรื่องที่ดีจะที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินอยู่ด้วยเช่นเดียวกันก็คือไม่ไม่อับจนอ่ะไม่อับจนหนทางแน่นอนถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ตามอะครับต่อมาคือ นี่เลยครับ การงานครับไพ่ที่ขึ้นมาบอกว่าเรื่องการงานในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแปรปรวนหมุนวนมากมันเลยมีความไม่ค่อยเป็นไปดั่งใจที่เราต้องการสักเท่าไหร่ครับจะทำอะไรมันก็เหมือนติดติดขัดขัดบ้างหรือเราอาจจะเจอกับความเครียดความกังวลในเรื่องของการทำงานเข้ามาอยู่ตลอดนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามันเหนื่อยเพราะว่ามันไม่มั่นคงมันเหนื่อยเพราะว่ามันชอบมีเรื่องอะไรเข้ามาให้เราต้องเครียดต้องกังวลอยู่ตลอดนั่นเอง สิ่งสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้นั่นก็คือ ความสงบ จะสยบความเคลื่อนไหวครับเราต้องนิ่งให้เป็นต้องรอให้ได้ต้องอดทนให้ได้นะครับแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันจะค่อยๆเจอทางออกเองถ้าเราไปว้าวุ่นตามปัญหานะ จะยิ่งวุ่นไปใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้นให้ระวังไว้นะฮะ ต่อมาครับความรักครับคนมีคู่ก่อนเลย คนมีคู่มีโอกาสที่จะเกิดความไม่ค่อยเข้าใจกันได้นะครับทัศนคติมุมมองความคิดบางอย่างจะไม่ค่อยตรงใจกันสักเท่าไหร่เลยอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นต้องพยายามเคลียร์พยายามพูดคุยกันให้รู้เรื่องไม่งั้นอาจจะทำให้ รู้สึก มีปัญหาที่ไม่ค่อยโอเคได้นั่นเองครับต่อมาคือเรื่องของคนโสดครับ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ครับบอกว่าคนโสดเนี่ยถือว่าก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีคนที่มาเข้าหาเราอยู่เหมือนกันนะแต่คนที่มาเข้าหาเราอะ จะไม่ใช่คนที่เราคาดหวังจะไม่ใช่สเปคเราโดยสิ้นเชิงเลยเรียกได้ว่าคนละเรื่องเลยครับเลยกลายเป็นว่าเราก็เหมือน ก็แล้วแต่คนแหละก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะสนใจอยากจะคุยแต่บางคนก็อาจจะไม่โอเคไปเลยแล้วเลือกที่จะไม่คุยไปเลยก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่า คนโสดก็จะมีคนเข้าหาแต่คนที่เข้าหานั้นเราไม่ค่อยถูกใจขนาดนั้นนะครับ ต่อมาครับคนรอบตัวครับไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แน่นอนเลยครับคนรอบตัวไม่ค่อยโอเคนะครับก็เลยต้องระวังว่าคนรอบตัวของเรานั้นอาจจะสร้างปัญหาทำให้เรารู้สึกเครียดทำให้เรารู้สึกกังวลได้ในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้ก็ระวังเรื่องคนรอบๆตัวให้ดีครับบางทีมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ได้หรือบางทีเหมือน ระวังเรื่องการเลือกคบคนเลือกเข้าหาคนที่อาจจะไปเลือกคนผิดไปเลือกคนที่เขาไม่ไม่น่ารักแล้วอาจจะทำให้เราต้องเครียดต้องกังวลมากขึ้นก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้น สำคัญคือ ต้องรู้อะต้องรู้ว่าเราเราคนไหนเป็นอะไรยังไงเราก็ต้องระวังให้ได้ครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องของอุปสรรคปัญหาครับไพ่ขึ้นมาเป็นไกรทองปราบชาละวัน แสดงว่าปัญหาส่วนใหญ่นั้นที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาในเชิงของ การแข่งขันการแย่งชิง เห็นไหมครับว่าไพ่คนอันนี้ไพ่เกี่ยวกับผู้คนรอบตัวกับไพ่ปัญหา มันเป็นไพ่ของการทะเลาะการมีปัญหาเกี่ยวกับคน ที่คล้ายกันที่เหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับการแข่งขันการแย่งชิง การชิงดีชิงเด่นการอยากมีหน้ามีตาก็เลยเหมือนแบบคอยกดอีกฝ่ายหนึ่งอะไรคอยกดเราอยู่อย่างเงี้ยครับเลยทำให้เราอาจจะเจอกับความเครียดความกังวลเข้ามาก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอะไรพวกนี้ไว้นะที่ มันไม่ค่อยโอเคเลยเจอคนที่แบบ พูดง่ายๆคือ หน้าหนาหน้าหนาหน้าทน มาอาจจะมาอยากได้หน้าในอยากได้หน้าในตาโดยไม่ได้แบบไม่ได้สนความถูกต้องอะไรเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องระวังคนประเภทนี้ไว้ที่อาจจะสร้างความเครียดให้กับตัวของเราได้นะครับต่อมาเรื่องสุขภาพครับนี่ให้เราระวังในเรื่องของโรคพยาธิในลำไส้ต่างๆโรคปวดหลังโรคกระดูกรวมถึงการเจ็บป่วยด้วยความเครียด การเจ็บป่วยเพราะว่านอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอนะครับหรืออาจจะเป็นการเจ็บป่วยจากโรคเครียดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ต้องระวังเรื่องของการทานอาหารไม่เป็นเวลาการนอนหลับไม่เพียงพอนะครับพยายามเลี่ยงการทานอาหารที่มันเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับหรืออาหารรสจัดที่มันมากเกินไปส่วนสำหรับคนที่อาจจะเหมือนมีอาการป่วยอยู่แล้วกินยาอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องระวังว่าการเจ็บป่วยของเรามันอาจจะเกิดจากการที่เรากินยา ซ้ำๆเดิมๆนานๆนะครับ ก็เลยต้องระวังบ้างนะครับต่อมาสุดท้ายครับนั่นก็คือท้าวทศรถครับ เป็นไพ่ที่บอกว่าตัวของคนราศีมีนเนี่ยครับจะมีความโชคดีเกิดขึ้นแบบน่าอัศจรรย์ใจนะฮะเราทำสิ่งใดก็ตามด้วยความตั้งใจ สิ่งนั้นจะบังเกิดผลที่ดีได้นะครับและยิ่งตั้งใจมากขึ้นก็ยิ่งจะยิ่งบังเกิดผลที่ดีมากขึ้นด้วยเหมือนกัน คนชาวมีนเลยมีโอกาสที่จะเกิดความเฮงความโชคดีเกิดขึ้นกับตนเองด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็มันยังหมายถึงชาวมีนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้เรื่องของ การถูกถูกหวยก็ได้นะเออถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้รับความโชคดีบางอย่างบางคนก็อาจจะแคล้วคลาดปลอดภัย จากเรื่องบางอย่างก็ได้เหมือนกันสิ่งสำคัญคือเราต้องคอยทำบุญสร้างบารมีอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำบุญกับวัดอย่างเดียวนะทำบุญกับใครก็ตามที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นชาวมีนถือว่าเป็นช่วงที่ ไพ่ปิดจบสวยมากนะครับอืม เป็นเรื่องของการได้ใช้บุญบารมีที่เราได้สร้างมาเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวมีนทุกคน อคอยสร้างคุณงามความดีอย่างสม่ำเสมอสิ่งสำคัญคือการมีสติปัญญาและการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่าลืมดูดวงให้เหนือดวงนะครับบ๊ายบาย